เมนูง่ายๆกับชาไข่มุก สำหรับวันนี้เรามีเมนูยอดฮิตมาฝากทุกคนกันอีกแล้วค่ะ สำหรับเมนูที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นั่นก็คือเมนู นมหมีปั่นนั่นเอง สำหรับเมนูนี้เนี่ยนะวัตถุดิบก็หาง่ายมากๆเลยไม่ว่าจะทำกินหรือว่าทำขายเนี่ยรับรองว่าถูกใจแน่นอนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูนั้นฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานทุกคนกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยสำหรับวัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะจะใช้ทั้งหมด4อย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกก็คือนี่เลยนมหมีของเรานะคะสำหรับนมหมีเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ตามชอบเลย 2. นมข้นจืดค่ะ 3. นมข้นหวานสำหรับ2ตัวนี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะและอย่างสุดท้ายอย่างที่4นะคะก็คือน้ำแข็งนั่นเองสำหรับตัวน้ำแข็งเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กหรือว่าน้ำแข็งป่นค่ะไม่แนะนำให้ใช้เป็นน้ำแข็งยูนิคก้อนใหญ่ๆนะเพราะว่ามันจะปั่นยากแล้วก็ทำให้เครื่องปั่นของเราเนี่ยพังได้ง่ายค่ะถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเทนมหมีใส่ลงไปในโถปั่นได้เลย เราจะใช้นมหมีนะคะปริมาณ1กระป๋องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะอิงเลือกใช้เป็นนมหมีรส original ค่ะเพราะว่ามันจะมีความหอมมันกลมกล่อมค่ะซองนะคะนั่นก็คือนมข้นหวานค่ะ เทใส่ลงไปได้เลย วันนี้อิงใส่ปริมาณ 50 ml ค่ะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยชอบที่มันมีความหวานมากกว่านี้นะคะก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดค่ะปริมาณ 20 ml หลังจากนั้นนะคะเราก็เทน้ำแข็งค่ะใส่ลงไปได้เลย น้ำแข็งเนี่ยจะใช้ปริมาณ1แก้วนะคะแล้วก็ปิดฝาเตรียมตัวปั่นกันได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็นำโถปั่นค่ะใส่ลงในเครื่องปั่นได้เลย เมื่อเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำไปเทใส่แก้วได้เลย หลังจากนั้นนะเราก็จะ top ด้วยผงโอวัลตินค่ะสำหรับตัวท็อปปิ้งนะเพื่อนๆก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น่ากินไหมทุกคน ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนมหมีปั่นของเรา ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ อ้อและถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มีวัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์ดีๆเนี่ยสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ www.chakhaimook.com หรือว่าทางช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada JD Central หรือว่า Line @ชาไข่มุกก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย